นี่เพื่อนๆดูนะสารคดีวันนี้ไม่รู้เราค้นพบตัวอะไรมันอยู่ในเม็ดนี้นี่
นี่นะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูนะ
มาวิจัยกันนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะนี่ นั่นไม่รู้มันเป็นตัวอะไรเห็นไหมนี่เห็นไหม
นะครับกองโฟกัสนะนั่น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 
ไอ้ป้าตัวเลย
นั่นครับนั่นครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวผมให้ดูอีกเม็ดนะครับนี่มันเม็ดหนึ่งแล้วนะ นี่มันมีทุกตัวเลย
เหมือนตัวอะไรนะครับ
มีทุกเม็ดมีทุกเม็ด
ไอ้ตอนใหญ่ยับกองเก้าเก๋ไม่พูดกัน
ปอกออกมา นี่อยู่ข้างในนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
นั่นครับนั่นครับ
นั่น
เราค้นพบอะไรใหม่ๆแล้วครับ
เดินอยู่นั่นเย็ดแม่
เดินอยู่กันเนี่ย
เดินเนี่ย
นั่นอยู่นั่นอยู่
เออ
ไอ้เจ้ากูได้ กูเพิ่งเห็นเหล่านี่ นี่ครับ คุณชื่ออะไรครับด็อกเตอร์ ชื่อด็อกเตอร์อะไรครับ
ไอ้บ้านกินกันเนอะอุ้ย
กูเก๊กยังไหม
ชื่อด็อกเตอร์อะไร
ด็อกเตอร์แอนนิบัส
จากเป็นเทนไหมแอนิมอล
นี่ครับ
เบกไปเอาใบเตี๋ยวมันออกมาแล้วไอ้พวกนี้เลยดิ
ครับผู้อยู่ข้างหลังครับผู้อยู่ข้างหลัง นี่ครับ
นี่ดูนี่ใบที่มันออกไปแล้วนี่
นี่นะครับ มันจะเป็นรูครับ
มันเป็นรูอยู่
นี่ครับ
<laughs>